ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถมือสองนะคะ ก็อยากให้ลองเปิดใจนะคะ เข้ามาเลือกดูรถหรือว่าให้เซลล์แนะนำอยู่ที่ CARSX นะคะ
อ่ารถสวยแล้วก็ไมล์น้อยครับ มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องถึง ห้า ปีครับ
อ๋อดีมากเลยครับ รถก็ใหม่ แนะนำครับเต็นท์นี้รถใหม่ครับ ตอนแรกมาดูก็ สวยเลยชอบคุณภาพครับ CARSX ก็อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับ ใกล้บ้านด้วยครับ ประทับใจครับผม
ถูกใจครับ พนักงานให้บริการดีมาก ก็ถ้ามีเพื่อนหรือว่าญาติอะไรเงี้ยถ้าจะซื้อรถมือสองต้องแนะนำที่นี่แน่นอนครับ ซื้อรถที่ CARSX ได้รับความอุ่นใจนะครับ เพราะได้ประกันถึง ห้า ปีเลยครับ
เซลล์บริการดีทุกคนครับ เดี๋ยวผมมีเพื่อนอยากได้ผมจะได้แนะนำมาครับ ซื้อรถ CARSX อุ่นใจรับประกัน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโล
ยอดเยี่ยมครับดีมากครับ การบริการหลังการขายด้วยนะครับ การรับประกันนะครับ หลังจากที่เราซื้อเหมือนเราได้รถใหม่นะครับ ที่รับประกัน ห้า ปีด้วยครับ ก็ถือว่าดีครับ
ซื้อรถที่ CARSX ใจฟู อุ่นใจ เพราะได้ประกันตั้ง ห้า ปี เย้